ความหมายของนิรภัย Define Safety ตามที่ได้กล่าวมาแล้วในบทที่ 1 ถึงการป้องกันอุบัติเหตุ บทบัญญัตินิรภัย นิรภัยกับผลผลิตที่มีประสิทธิภาพนั้น พอจะประมวลเข้ากับความหมายของนิรภัยทั่วๆไปได้ ฉะนั้นนิรภัยควรจะหมายถึงการป้องกัน การกระทำใดๆที่หลีกเลี่ยงให้รอดพ้นจากอันตราย การบาดเจ็บ ความเสียหาย การสูญเสีย ขีดความสามารถในการรักษาไว้ซึ่งประสิทธิภาพของผลผลิต การปฏิบัติการที่ทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงด้วยความปลอดภัย